สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CARAT & Gold ครับ และตอนนี้แคมเปญที่ 38 แล้วครับ ยังอยู่กับผมเช่นเคยครับภูดลฟักแก้วครับ สำหรับ CARAT & Gold แคมเปญที่ 38 นี้ ผมนำความพิเศษอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ และนี่ก็คือความพิเศษของ CARAT & Gold ในแคมเปญที่ 38 นี้นะครับ เป็นงานทองคำแท้ 10K ครับ ประดับไปด้วยพรีเมียมเซียมอนนะครับ 3 เม็ดด้วยกันนะครับ เป็นงานเจียระไนแบบ cushion cut นะครับ นี่ครับ เม็ดยอดของเขานะครับ เม็ดใหญ่สุดนะครับ มีขนาดอยู่ถึง 2.04 กะรัตครับ และด้านข้างนะครับ 2 เม็ดนะครับ มีขนาดอยู่ที่เม็ดละ 84 สตางค์ครับ น้ำหนักรวมของแหวนวงนี้จึงอยู่ที่ 3.72 กะรัตครับ นี่ครับ จากราคาปกติของเขานะครับอยู่ที่ 32,900 บาทครับคุณผู้ชม สำหรับแคมเปญที่ 38 นี้ CARAT & Gold ให้คุณผู้ชมเพียง 13,900 บาทเท่านั้นครับ กับรหัส 21646 ครับ เป็นงานทองคำแท้ 10K ครับ ซึ่งดีไซน์ก็สามารถสวมใส่ได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยครับ นี้ก็มือของผมก็สามารถใส่ได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับสำหรับความพิเศษของ CARAT & Gold ครับยังมีเป็นโปรโมชั่นทองแถมทองเช่นเคยครับสำหรับของแถมในแคมเปญนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปชมเลยครับ และนี่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับของสมนาคุณในแคมเปญนี้ครับ เป็นงานทองคำแท้ 10K เช่นเดียวกันครับ แต่เป็นต่างหูครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นงานทองคำแท้ 10K นะครับประดับไปด้วยพรีเมียมเซียมอนนะครับข้างละ 2 เม็ดนะครับ เม็ดใหญ่นะครับมีขนาดอยู่ที่ 1 กะรัตครับส่วนเม็ดเล็กด้านบนนะครับมีขนาดอยู่ที่ 50 สตางค์ครับ รวม 2 ข้างนะครับ น้ำหนักเขาจึงอยู่ที่ 3 กะรัตครับ เป็นงานตัวเรือนทองคำแท้ 10K นะครับ รับไปเลยฟรีๆครับ เพียงคุณผู้ชมนะครับ ซื้อสินค้าหลักของเรานะครับ นี่ครับ เป็นพรีเมียมเซมอนนะครับ cushion cut นะครับ เป็นสินค้าหลักของเรานะครับ เพียง 13,900 บาทครับ รับไปเลยครับ 2 ชิ้นนี้ครับ นี่ครับ คู่นี้เพียง 13,900 บาทเท่านั้นครับ หรือคุณผู้ชมนะครับ ต้องการซื้อต่างหูอย่างเดียวนะครับ CARAT & Gold ก็มีราคาสุดพิเศษให้คุณผู้ชมครับ เพียง 9,900 บาทเท่านั้นครับ กับรหัส 21619 ครับสำหรับต่างหูนะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับ สามารถใส่คู่กันได้เลยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือความพิเศษของ CARAT & Gold ในแคมเปญที่ 38 นี้ครับ อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับ โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้ครับที่เบอร์ 02 ครับ 204 7567 ครับ และวันนี้ครับ ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ